สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ วันหยุดยาวของญี่ปุ่น แล้วคือที่บ้านเนี่ย พนักงานขับรถของครอบครัว <laughs> พูดซะน่าสงสาร ถ้าเขาฟังออกหรือเขาเหยียบแบนเลย เรื่องของเรื่องก็คือคุณสามีเขาไม่ชอบขับรถ เอ่อ ในช่วงเทศกาลที่แบบรถติดๆอะไรเงี้ย คนเยอะๆไปแย่งกันอะไรเงี้ย ก็เลยพวกเราก็เลย ถ้าเป็นเทศกาลเนี่ยเราจะไม่ได้ไปไหนนะคะ แล้วก็เราก็ no สน no care เพราะว่าช่วงเนี้ยผักในสวนเนี่ยเห็นไหม อันนี้เป็นหอมหัวใหญ่ แต่ว่า episode นี้จะมาเล่าเรื่องกะหล่ำปลี จะให้ดูสภาพกะหล่ำปลีนะคะ เนี่ย คือสภาพที่แบบปลูกแบบธรรมชาติไม่กางมุ้งไม่อะไรเลย คือ open แล้วเป็นไงล่ะครับ นี่นี่เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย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 ตัวเนี้ย ก็มาลงกันแบบบึ้ม คือเราเดินสิบรอบได้แล้วมั้งเนี่ย ที่ไล่บี้ไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอบี้หน่อยนะ ว่าถ้าไม่บี้ตอนนี้เดี๋ยวมันหายอ่ะ นี่คือถุงมือ สภาพถุงมือที่บี้ไอ้ตัวชักโทริชักโทริเนี่ย สภาพเป็นแบบนี้นะคะ เราก็เดินค่อยๆเดินเก็บ มันก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาอย่างนั้นนะ เนี่ย episode นี้ก็เลยจะบอกว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ก็ให้กินผักอย่างอื่นซะ อย่า อย่าแบบ คือพยายามหลีกเลี่ยงกะหล่ำปลีอะไรเงี้ย เป็นไปไม่ได้ที่กะหล่ำปลีที่วางขายในท้องตลาดเนี่ย ที่ราคาแบบตลาดทั่วๆไปนะ จะแบบปลอดสารอะไรเงี้ย เป็นไปไม่ได้ ขอเถียงยิ่งอากาศที่เมืองไทยนะ ขอเถียง เถียงแบบ ไม่ต้องหัวชนฝาหรอก มันเบาไปอะ หัวชนกำแพงเลยแหละ เป็นไปไม่ได้ เพราะว่านี่คือเราลง ลงตั้งแต่เมื่อ เอ่อ ปลายปีที่แล้วใช่ไหม แล้วพอเขาเจออากาศหนาวเขาก็จะหยุดเติบโต แล้วเขาก็จะเริ่มโตอีกครั้ง เมื่ออากาศอุ่น ซึ่งก็ไม่กี่เดือน อากาศคือช่วง เอิ่ม ฤดูใบไม้ผลิของญี่ปุ่นเนี่ย มันก็จะอุ่นบ้าง หนาวบ้าง หนาวน้อยหนาวมากอะไรเงี้ย มันก็จะสลับวนเวียนกันไปอย่างนี้นะคะ แล้ว พอผักเราเริ่ม เริ่ม เนี่ย เริ่มโตอะไรเงี้ย พออากาศเริ่มอุ่น นั่นก็หมายความว่าแมลงก็เริ่มมาใช่ไหม ไอ้ผีเสื้ออะไรต่างๆ มันก็แบบเริ่มวางไข่อะไรเงี้ย มันก็เป็นของคู่กันนะเนาะ แล้วเราอะเช่าที่เพื่อที่จะปลูกผัก ลงทุนลงแรง แล้วทำไมจะต้องแบบไปฉีดยาฆ่าแมลง ให้ตัวเองแบบรับสารเคมีเข้าไปอีก โน่ เราก็ อืม ปลูกแบบปลอด ที่จริงเนี่ยความตั้งใจของเราเนี่ยคือต้องการที่จะปลูกผักแบบธรรมชาติจริงๆ คือพยายามไม่ใส่ ไม่ใส่ปุ๋ยที่แบบ ปุ๋ยที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ปุ๋ยเคมี หรือแม้กระทั่งปุ๋ยขี้วัวอะไรเงี้ย ขี้ไก่ขี้วัวอะไรเงี้ย เราก็ปีแรกอะ ปีที่แล้วอะ เราก็ยังแบบ เออ ไม่ค่อยรู้อะไรมากใช่ไหม ก็รีบๆแบบยังไม่ได้ค่อยศึกษาหาความรู้อะไรเงี้ย เราก็เออโอเค เอาตามป้า ป้าว่าไง เราก็ว่าตามอะไรเงี้ย เขาก็แนะนำให้เรา เออ ต้องใช้ปุ๋ยสูตรนั้นสูตรนี้อะไรเงี้ย ผักก็งาม แต่ว่ามันก็ตามมาด้วยแมลงอะเนาะ พอปีนี้หลังจากที่ เออ เราก็ค่อยๆศึกษา เขาก็จะมีแนะนำว่า เออ ให้ทำเกษตรแบบธรรมชาตินะอะไรเงี้ย ก็คือเราต้องอยู่กับแมลง ก็คือให้แมลงมากินบ้าง ให้หนอนมากินบ้างอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไร ก็อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย แล้วธรรมชาติน่ะมันจะรักษาสมดุลของ ของ ของตัวมันเองอะไรเงี้ย สมมติว่าถ้ามีไอ้ตัวหนอนที่เราจับเมื่อกี้เยอะมากเกินไป เดี๋ยวก็จะมีไอ้ เอิ่ม ไอ้หนอนเมื่อกี้ ศัตรูของเขาก็คือ เอ่อ แมงมุม ซึ่งในสวนของเราเนี่ยยังไม่ค่อยมีแมงมุมเยอะ แล้วก็ ปีนี้ที่เราแบบปลาบปลื้มมากคือ เราปล่อยให้แบบหญ้าขึ้นเต็ม หญ้านี้นะ ถ้า ถ้าใครที่ติดตามของเรานะ ก็จะเห็นเนี่ย อันนี้คือหญ้าที่เราปล่อยแล้วเขาแบบเออแก่ เขาเริ่มเหี่ยวแล้ว ตอนที่เขาออกใหม่ๆเนี่ยเขาจะเป็นเนี่ยดอกสีม่วงเต็มเนี่ย เต็มไปหมด แล้วพอเราปล่อยให้หญ้าเนี่ยขึ้นเนี่ย แมลงเต่าทองเพียบเลยเยอะมาก อันนี้ก็แบบเป็นกลยุทธ์ทางธรรมชาติ คือเรา เราพยายามเรียกแมลงเต่าทองมาเพื่อที่จะให้เขากินเพลี้ย เพราะฉะนั้นสวนของเราเนี่ยปีนี้เรามั่นใจมากๆว่าเพลี้ยเนี่ยจะมีน้อย หรืออาจจะไม่มีเลย ตอนช่วงแรกๆที่แมลงเต่าทองยังไม่เยอะนะ ก็เพลี้ยลง เอิ่ม สตรอเบอรี่ของเรา แต่ว่าตอนนี้นี่คือไม่มีเลย เพราะว่าแมลงเต่าทองเยอะ แล้วก็ไอ้ตัวเมื่อกี้เราต้องรอ เอ่อ แมงมุม ซึ่งยังมีน้อยยังไม่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังว่า เอิ่ม กินผักอ่ะ ให้เลือกด้วยนะ อะไรเงี้ย อย่างเนี่ยกะหล่ำปลีเนี่ยแบบ อื้อหือ โหดร้ายมาก คือสารเคมีแบบ ต้องใช้สารเคมีแบบสุดๆอะ คิดดูนะ ชาวสวนเขาแบบปลูกแบบสุดลูกหูลูกตาอย่างนั้นน่ะ จะให้เขามาเดินเก็บแมลงไล่บี้แมลงมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็เขาบอกว่า เอ้ย ใช้สาร อืม ค่ะ เอิ่ม เขาเรียกว่าอะไร ฉีดแมลงที่แบบเป็น ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายอะไรเงี้ย หมายถึงว่า เออ อาจจะแบบปล่อยให้มันหมดฤทธิ์ไปแล้วอะไรเงี้ย คือเราจะมั่น มั่นใจได้ยังไงอะ เป็นหนึ่งคนที่ขอบายอะ หรือว่าถ้าแบบ เออ หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็แบบล้าง ล้างให้สะอาดแล้วกันเนาะ พยายามล้างให้สะอาดที่สุดอะ เดี๋ยว episode นี้ขอลากันตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ